เอาละครับมาตามกันต่อในคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรพนัส น.อนุวัฒน์ยิมกับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพริ้วในพิกัดน้ำหนัก104 ปอนด์
พยายามจะเดินหาตัวครับยอดกุมารจ่าเจตวันนี้มาเองเลยนะครับมากับรถดีรถสวยจ่าเจตนะครับคู่ที่5เอ้าเกมเปิดตะลุมบอลยัดกันแล้วครับ
เอาละครับจ่าเจตนี่สั่งชนอย่างเดียวนะครับให้ยอดกุมารนี่เบียดเข้าไปชนเข้าไปแต่เพชรพนัสนี่ก็ไม่สนแล้วครับมีลูกขวางแล้วก็แทงเจ็บๆเหมือนกันเอาตอนนี้โดนต่อโดนเอายังไงล่ะครับอย่าหยุดให้เห็นนะครับ เพชรพนัสเพราะว่าเริ่มจะแรงเริ่มจะชนเต็มที่แล้วครับ
โอ้ตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับใครตีใครครับทีนี้ครับโอ้นี่ครับเหลี่ยมสุดท้ายมีตัดล่างขึ้นเหมือนกันครับ เอาซะเสียหลักเสียเหลี่ยมไปครับเดินเข้าหายอดกุมารเตะขวานำไปก่อน
คู่แรกว่ามันแล้วครับคู่นี้ดูว่าจะมันกว่าครับเททิ้งคืนไปบ้างครับ ไม่มีใครยอมใครครับ ชก ที่รังสิตมวยมันสนั่นเมืองชื่อศึกมันบอกอยู่แล้วครับมันต้องสนั่นเมืองปทุมวงในตั้งแขนแทงไปครับตี พยายามจะกดแขนไว้ก่อนเพชรพนัสเห็นกรรมการเห็นมันติดมุมครับแยกเลยครับ
ดูแล้วนะครับดาร์บี้แมตช์เมืองอุบลนะครับคู่นี้เบียดกันไม่มีใครยอมใครโอ้โหโดนเกี่ยวและเททิ้งเข้าไปหลายครั้งนะครับทำท่าจะลุกช้าหรือเปล่าเพชรพนัสเบียดเข้าไปไม่กลัวเลยครับยอดกุมารเอาดูจังหวะจับได้แล้วก็เททิ้งลงไปอีกโอ้โห เกมการชกทันกันจริงๆแล้วครับมวยคู่นี้
นวดต่อครับ ยอดกุมารครับ หนักๆพยายามนวดต่อครับ เดินต่อครับยอดกุมารโดนถีบไว้ก่อน ตบออกข้างแล้วครับไม่ยอมแหมเข้ามุมอับครับเพชรพนัส ขยับเข้าไปเจอดักเสียบเอาไว้ครับยอดกุมาร ช้าลงแล้วครับ
มาดูว่าคิดช้าทำช้านะครับยกนี้สำหรับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับ แวะเติมน้ำมันหน่อยครับจ่าเจตบอกลุยครับต้องลุยครับแข้งขวาไปครับเอาหัก อาวุธมวยต้องเยอะนะครับเราก็ต้องสืบเท้าเร็วกว่านี้นิดนึงครับ
เดี๋ยวว่าก็พยายามฮึดตลอดนะครับมีแข้งมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าแต่ยังตีได้ไม่ถนัดแล้วครับเพชรพนัสมีลูกขวางลูกแทงสู้นะครับดูนะครับหันมามองพี่เลี้ยงทีมงานบอกให้ชนอย่างเดียวจ่าเจตสั่งเดินนะครับไม่สนแล้วครับเรารถสวยจ่าเจตอยู่แล้วต้องชนครับ
แหมต้นเจาะยางได้ซีดได้ซัดเลยนะครับลูกหนักของยอดกุมารครับแต่มาถึงตอนนี้ครับ เอายังไงดีล่ะครับแบบนี้ครับ เพชรพนัสก็ออกลูกพลิ้วไปเลยครับถีบไว้ครับไม่ให้เข้าถึงตัว
โอ้โหออกมายกนี้เหลือเชื่อครับ ดูว่า พละกำลังนี่หายเกลี้ยงเลยครับยอดกุมาร เอา เททิ้งไป
ดูว่าเพชรพนัสเองก็อาศัยลูกเก่าแล้วครับแต่ว่ายังประมาทไม่ได้เสียงเชียร์เริ่มมานี่นะครับแต่ทำได้ต่อเนื่องอย่างนี้นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโอ้โหดูนะครับพยายามจะเบียดจะชนเหมือนกันบิดเหลี่ยมเข้าไปแล้วก็แทงได้สวยๆครับ
ยังสู้ก็ยังมีรูเลยครับกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเดินเข้าไปครับยอดกุมารเดินเข้าไปต่อยอย่างเดียว โดนล็อกคอไว้ครับ เดี๋ยวขอตั้งเกมใหม่เลยครับ ขอหมัดจำๆหน่อยครับยอดกุมาร
พยายามจะเดินรุกไล่ต่อเนื่องครับทันไม่ทันบิดไปบิดมา กรรมการก็แยกครับเห็นว่ามันใกล้เชือกไปหน่อยครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับขอให้มีความตั้งใจครับ
พยายามจะเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนโอ้โหเพชรพนัสเองก็ถอยร่นไปรอบๆเวทีนะครับออกซ้ายออกขวาไม่ปะทะด้วยแต่โดนเบียดหักกิ้งลงไปอีกแล้วนะครับเอาลุกช้าหรือเปล่านะครับเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับยอดกุมารเบียดเข้าไปปล้ำในท่านรองนี่เฮกันสนั่นเวทีแล้วครับมาถึงตอนนี้
มีอีกไหมครับ
ใบคะแนนสุดท้ายนะครับแล้วก็ หันไปที่ เพชรพนัส น.อนุวัฒน์ยิมนะครับโอ้โหเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่าง เฉียดฉิวเลยนะครับไฟนี้